ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Lenovo Tab M7 ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะครับ Lenovo Tab M7 นะครับก็เป็นแท็บเล็ตจอ 7 นิ้วที่ขายในเรทราคาเริ่มต้นนะครับขายอยู่ที่ 3,690 บาท เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่า 3,690 บาทเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างคุ้มไหมนะครับ ก็โอเคผมขอเริ่มที่ตัวดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะครับโอเคจอ 7 นิ้วทุกวันนี้ฟังดูอาจจะไม่ได้แบบดูใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนบางแบรนด์ที่เป็นตัวเรือธงเนี่ยก็ 6.5 6.7 6.9 แล้วเนาะมันก็เกือบจะ 7 นิ้วแล้วแต่ว่าดีไซน์ครับมันต่างกันเนาะมือถือกับแท็บเล็ตอย่างเงี้ยตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับจอ 7 นิ้วโดยรวมแล้วก็ยังดูถือว่าใหญ่อยู่ครับจอยังใหญ่อยู่ถ้าถือมือเดียวก็ประมาณนี้ครับถ้าอยากจะใช้งานแบบโอเคหน่อยก็ต้องถือ2มือนะครับเวลาใช้งาน เนี่ยครับ ถ้าเอาให้น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าบุตรหลานใช้งานเนี่ยผมว่าน้ำหนักกำลังพอดีมือเลยนะครับตัวนี้ตัวเครื่องนะครับตัวงานประกอบของเขาเนี่ยประกอบออกมาได้ดีครับดูแน่นดูทนนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยมีเคสมีฟิล์มแถมมาเรียบร้อยแล้วผมว่าถ้าซื้อให้บุตรหลานน้องๆหนูๆใช้งานเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยกำลังพอดีเลยน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วเวลาใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับเวลาถือ รับสายเงี้ยตัวนี้ยกขึ้นปุ๊บอ่ะโอเคมันไม่ได้หนักมากก็สามารถแบบสนทนาได้แบบต่อเนื่องเนาะเพราะว่าตัวนี้มีลำโพงสนทนาอยู่ตรงนี้นะครับโดยรวมแล้วผมว่า ให้ เด็กให้น้องๆหนูๆใช้งานเนี่ยตัวนี้น่าจะโอเคแล้วครับเพราะว่าตัวจอไม่ได้ใหญ่มากน้ำหนักไม่ได้หนักมาก ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตัวนี้นะครับหน้าจอของเขา7นิ้วนะครับเป็นจอ IPS ความคมชัดก็แน่นอนแหละมือถือแท็บเล็ตที่ขายในเรทราคานี้ก็ มันไม่แพงเนาะตัวจอเขาอาจจะไม่ได้แบบมีความคมชัดมากนะครับแต่โดยรวมแล้ว ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับเวลาดู YouTube หรือว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยก็สีสันต่างๆก็แสดงผลออกมาได้สวยงามดีครับ feeling ในการ touch การใช้งานโดยรวมก็มีความลื่นไหลมีความ smooth นะครับเนี่ย touch ติดมือดีเห็นไหมครับ เห็นไหมปื๊ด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 แต่ว่าบางช่วงบางจังหวะถ้าเราเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook หรือว่าเล่นเกมเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมีหน่วงมีสะดุดตามจังหวะของ ช่วงระยะเวลาที่เขาโหลดนะครับแต่ว่าถ้า touch โดยรวมแล้วในเรื่องของหน้าเมนูในเรื่องของหน้าปกติเนี่ยครับเห็นไหมครับก็มีความลื่นไหลความ smooth เห็นไหมครับ เนี่ยใช้ได้เลยครับประมาณนี้เลย ในเรื่องของการใช้งานล่ะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับ CPU เป็นของ Mediatek MT8765 นะครับ CPU ก็อาจจะไม่ได้แบบแรงจ๋ามากนะครับ แต่โดยรวมแล้วการใช้งานทั่วไปเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับ มาดูการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ ตัวนี้ Facebook ก็อาจจะไม่ได้แบบ smooth จ๋าเหมือนตัวแพงๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมก็ต้องรอเขาหน่อยแล้วกัน เห็นไหมครับก็ตืดตืดตืดแต่ก็พออ่านได้ครับ พอดูคอนเทนต์ได้ครับ พอดูแบบดูโพสต์ได้ เห็นไหมครับ ดูได้ครับดูได้ ผมว่าก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ แต่ถามว่ามัน smooth ไหมมันไม่ได้ smooth นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าจนแบบจนน่าเกลียดจนแบบเฮ้ยไถไถไถไม่ไปเงี้ยมันก็ครับผมก็มาตามมือดีเราก็ อ่านไปแล้วก็ไถ feed ไปครับ เห็นไหมครับเห็นไหมก็โอเคครับก็ใช้ได้เนาะ ตัวนี้นะครับในเรื่องของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ Lenovo Tab M7 นะครับเขาให้แรมมา 2 ให้รอมมา 32 ตัวแรมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปครับ การดู YouTube การเล่นโซเชียลมีเดียก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว ตัวรอม 32 นะครับ ถามว่าให้มาเยอะไหมก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็เพียงพออยู่แล้วครับ เอาไว้โหลดแอป การเรียนรู้ต่างๆ โหลดเกมที่มันเอาไว้ เล่นฆ่าเวลาเนี่ยก็พอได้อยู่นะครับ ตัวรอม 32 เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เยอะอยู่ การเล่นเกมนะครับตัว ROV เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยบางทีบางจังหวะก็มีสะดุดบ้างเนาะถ้าคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถ้าคนที่แบบเล่นตัว ลื่นๆมาแล้วมาลองเล่นเนี่ยโอ้โหหัวร้อนแน่นอนครับผมตัว Free Fire ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับ ตัวกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยมาก ความลื่นไหลความ smooth อาจจะไม่ได้แบบมีมากนะครับ ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะตามราคาแล้วกัน ถ้าตัวไหนแล้วเราเล่นเกมแบบไหนล่ะถึงจะเหมาะสมนี่เลยครับ ยิงไข่ไดโนเสาร์เนี่ยครับ ภาพ ดูผมอยากให้ดูตัวกราฟิกของเขานะครับ ดูภาพของเขาสวยไหมผมว่าสวยนะ ตัวสีสันเนี่ยโอ้โหแบบ เนี่ยครับเขาเหมาะกับเกมแบบนี้นะครับ เห็นไหมเวลาเรายิงไปใช่ไหมครับ ตัวไข่ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบ สะดุดสะดุดนะเขาก็เนียนในระดับหนึ่งเลยนะเห็นไหมครับ เฮ้ยก็เห็นไหมยิงได้แบบเนียนๆเลยครับ ไม่ได้แบบว่า เอ้ย ฉันยิงไม่ไปนะ เห็นไหมครับเนี่ยก็ เห็นไหม โอเคไหมผมว่าผมถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยครับคือเกมที่ เขา เนี่ยคือเกมที่แบบเหมาะกับเขาเลยนะครับ เอาไว้เล่นฆ่าเวลา เนี่ยครับ เห็นไหม โอ้โห ตัว feeling ในการ touch เนี่ย touch ดี แล้วก็ความลื่นไหลความ smooth ของเขาเนี่ย เกมแบบนี้เนี่ยเล่นได้แบบสบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของการใช้งาน การเล่นเกม การใช้งานทั่วไปก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ เหมาะสมกับราคาแล้วกันเนาะ โหลดแอปเรียนรู้มาไว้ให้น้องๆหนูๆก็ได้ครับผม ตัว ROM 32 เนี่ยก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน มาต่อเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าความละเอียด 2 ล้าน กล้องหลังความละเอียด 2 ล้านนะครับ เป็นแบบ fix focus ก็ได้ถ่ายมาอาจจะถ่ายไม่เยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้แบบมีความคมชัดมากนะครับ แต่ถ่ายก็พอดูรู้เรื่องครับว่าตัวนี้เป็นรูปปั้น ตัวนี้เป็นดอกไม้นะ ตัวสีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสีสันสดใสมากนะครับ ก็ดูซีดๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวกล้องของเขาอาจจะไม่ได้เน้นหนักมากนะครับ ก็คงเอาไว้สนทนาวิดีโอคอลเนาะ กล้องหน้ากล้องหลังก็เอาไว้ถ่ายแบบให้รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยถ่ายไปปุ๊บก็จะได้แบบมองออกดูออกนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 3,590 มิลลิแอมฟังดูนะครับ เป็นแท็บเล็ตอาจจะดูน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ตัว CPU ไม่กินไฟมาก ตัวจอก็ไม่ได้แบบแสดงสีสันออกมาได้แบบสดจนแบบกินไฟเยอะจนเกินไปนะครับ ก็ใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตติตรงหัวชาร์จหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวหัวชาร์จให้มาแค่ 5 วัตต์เองนะครับ ถ้าให้มาเป็น 10 วัตต์เนี่ยก็จะย่นระยะเวลาในเรื่องของการชาร์จลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมลองชาร์จ แบบจากศูนย์ไม่ใช่ศูนย์สิ จากประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง 100%เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยครับ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมีเลยนะครับ ถ้าเราใช้ตัว 10 วัตต์เนี่ยก็ จะย่นเวลาชาร์จลงได้อีกนิดนึงนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็โอเคแหละ เมื่อเทียบกับราคาแล้วเขาให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วนะครับ ในเคสได้ฟิล์มมาด้วย ตัวนี้นะครับในเรื่องของการโทรนะครับ ก็เหมือนโทรศัพท์ปกติทั่วไปครับ ใส่ Sim รองรับ 4G โทรได้ครับ ตัวปุ่มกดก็มีให้กดโทรปกติจะโทรผ่านตัวแจ็ค 3.5 หูฟังตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรสนทนาแบบ ยกหูโทรก็ได้นะครับ ก็โทรคุยเนี่ยถามว่า คุยนานๆมันหนักมือไหมมันก็หนักมือแหละครับ ก็คุยสักประมาณไม่เกิน 10 นาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้พอได้ครับ แต่ถ้าจะถือคุยเป็นชั่วโมงเลย ผมว่าต้องใส่หูฟังคุยแบบนั้นมันจะสะดวกแล้วก็ จะโอเคกว่าเนาะ โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Lenovo Tab M7 ตัวนี้ก็เป็นแท็บเล็ตจอ 7 นิ้วในราคาเริ่มต้นครับ 3,690 บาท จะซื้อมาสำรองเอามาไว้ เล่นเกมแบบเบาๆ เอามาไว้ดู YouTube ก็พอได้ครับ แต่ว่าตัวสีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสดจ๋ามากนะครับ ถ้าซื้อให้น้องๆหนูๆเอาไว้ใช้ ในสื่อการเรียนการสอนก็พอได้ครับ Play Store ก็สามารถโหลดแอปอะไรต่างๆ ได้เยอะพอสมควร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ ROM มา 32 กิก เอาไว้โหลดเกมเล่นฆ่าเวลา เกมยิงไข่ไดโนเสาร์ เกม ไพ่นกกระจอกเกมเบาๆครับ ถ้า ROV Free Fire อย่างเงี้ยมันเล่นได้แต่ว่ามันสะดุดครับ มันไม่ได้แบบ ปื๊ดป๊าดมากมายนัก แต่ก็พอเล่นได้เนาะ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ ตัวเครื่องไม่ได้หนักมาก เด็กถือสบายพกง่ายครับ ตัวจอ 7 นิ้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Lenovo Tab M7 ตัวนี้นะครับผมในราคา 3,690 บาท ก็ถือว่าราคาดีราคาคุ้มครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ตรงใต้คลิปแล้วกันนะครับ เผื่อคนที่สนใจหรือว่ากำลังแบบจะซื้อให้บุตรหลานอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นลิงก์จากทางร้านค้าที่เป็นร้านแอดไว้นะครับ ก็เป็นร้านที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะในเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเขามาขายตัวสมาร์ทโฟนตัวแท็บเล็ตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ